ขายแคบหมูไม่ได้เลยเนี่ยอาจารย์
โอ้ยแคบหมูนี่สุดยอด
มันฟู่เลยเหรอคะ
มันฟูแล้วควันนี่ขึ้นหน้าเลยเวลา
โอ้โห จากหย่อนลงไปแล้วฟูขึ้นเต็มกระทะเลย
โอ้
ตั้งเลย
ต้องใช้ไฟแรงใช่ไหม
มาก
ไฟแรง
ไฟแรงถึงขั้นขนาดแบบ
มันถึงจะพอง
เอายาวเหมือนสเปนเนาะ
ถ้าไฟอ่อนไม่
มาเราจะเอายาวเหมือนสเปน
ใช่เพราะอาจารย์เริ่มแบบว่าอยากให้มันหมดเร็วๆแล้ว อาจารย์อยากให้มันหมดเร็วๆแล้วแป้ง
อยากกลับ
หนุกหนานหนุกหนานหนุกหนาน
ต้องทอดเยอะขนาดนี้
แต่
ประมาณกี่ตัวครับ
ประมาณ
ก็มัน
คะ
ครึ่งกิโลนี่ประมาณกี่ตัว
เออนั่น
พี่
ที่เขาขายได้กิโลละ
แป้ง
ไม่
เท่าไหร่
ถ้าสมมติเรา
ครึ่งกิโลนี่ได้กี่ตัวประมาณ
พอแล้วแม่
มันแล้วแต่ว่า
พอแล้ว
ฮะ
ชิ้นงานสั้นหรือยาวค่ะ
พอแล้ว
พี่เขาจะให้ทำให้หมดไงเขา
อาจารย์
ถ้าขาดทุน
บังคับทำให้หมดไงตอนเนี้ย
ทำให้หมดค่ะ
ทำไมอ่ะ
อ้าวแล้วแป้งเอาไป
ก็มันมี
เอาแป้ง
ไหน
แป้งจะเอา
มันเหลือ
อ่ะ
ไว้ไหนอ่ะ
ไงแป้งมันเหลือ
ใช่ป่ะแป้งมันเหลือไงก็เดี๋ยวพอทำหมดก็แบ่งกันทานด้วยเอาไปทานด้วย
สมมติเราขายไม่หมดแป้งมันเหลือ
แป้งมันเหลือก็คือว่าแช่เย็นช่องเย็นธรรมดา
เราใส่ตู้เย็นได้ไหมไม่ได้ใช่ไหมคะ
แล้วพรุ่งนี้เราทำแป้งใหม่
โอเค
มันจะเซ็งครับ
เอาไปคนด้วยกันอยากไม่ใช่ไม่ใช่
ไปกินส้มตำไหมครับ
ฟังนะอันนี้คือ
ส้มตำเหลือใส่ตู้เย็นได้ไหมครับ
มันต้องเจอแน่
มันเซ็ง
เอาแป้ง
ถ้าเคียร์ให้เขากินกับกาแฟ
มันสุกแล้วมันสุกแล้วมันไหม้แล้ว
ที่เหลือใส่ถุงเย็น
ได้
เพราะฉะนั้นเขาไม่ให้
กินกาแฟ
ตู้เย็น
ทำเลย
ไม่หนูก็เอาขึ้นมาสิลูกหนู
ทอดธรรมดา
ใช่
เขาไม่ให้ค้างไง
ช่วยแม่สิหนูอยากแล้วเลยพี่
แล้วพอพรุ่งนี้เอามา
แม่อยากแล้วหนูเอาที่มันสุกขึ้นมา
เราไม่รู้ว่าไงแต่คือเราออกมารินให้ความเย็นออกจากแป้งไปก่อนนะ
ตายตายตาย
แล้วมันยังเหนียวอยู่
ตายตาย
ยังเหนียวอยู่แล้วเหนียวเยอะด้วย
ตาย ตายมาที่เหลืองขึ้นลูก
ถามเก็บความรู้ก่อน
มันเหนียวเยอะด้วย
แม่จะไม่
ทีนี้จะทำไง
แม่จะไม่หยุดไง
ค่ะ
แม่จะไม่หยุดหนูมาเอาที่อันนี้ขึ้นก่อนไง
ไม่เอาไม่ทันแล้วครับ
แม่อยากให้มันแล้ว
แม่แกกลัวน้ำมันครับ
เอามาเดี๋ยวรินเองมันร้อน
ร้อนร้อนร้อน
ไม่ทันกินแล้วค่ะ
แม่แกกลัวน้ำมัน
ก็ใช้ได้เลยโอเค
ไม่ยังไม่ใช่ก็คือว่าถ้าเราเอาไปแบบทำแป้งไปจากบ้านเอาของเก่าอ่ะสมมติว่ามันเราต้องดูว่ามันเหลือเยอะไหมถ้าเหลือสักประมาณครึ่งโลแบ่งเป็นสี่ส่วนนึกออกว่า แล้วก็เอาของเก่าอ่ะวางข้างล่างแล้วของใหม่อ่ะที่
แล้วหัวนี่
ลิน
ทำแป้ง
ให้กี่หัวครับหัวนี่
ทับบน
ลินมันเหลืองไหม
หัว